สวัสดีครับ FC ของอาจารย์สังคมสายทองสมาชิกโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ วันนี้นะครับ 16 นาฬิกาเศษๆนะครับ อาจารย์สังคมสายทองยืนอยู่ที่ ถนนหลวงหมายเลขรู้สึกจะเป็น 202 หรือเปล่านะครับ เข้ามาจากอำนาจเจริญนะครับ แล้วก็จะไปทางเขมราฐด้านซ้ายมือ 7 กิโลนะครับ แอนดูสิครับว่าสวนใครผมเคยถ่ายลงแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนั้นก็ยังสัมภาษณ์ยังไม่มีสายน้ำหยด แต่วันนี้มีแปลงแล้วก็ปลูกลงไปแล้ว 7 วันนะครับ 21,000 ต้นที่นี่นะครับ เรามาพบกับเจ้าของสวนของเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสวนมาตรฐาน อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย และจะเป็นสวนแรกโมเดลแรกในอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแอนสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ด้านซ้ายมือนะครับขออนุญาตนิดนึงได้ช่วยกรุณาแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนรินทร์ โชติวรรณาครับเป็นเจ้าของสวนเจ้าของแปลงดาวเรืองของเขมราฐครับ
โอ้คุณนรินทร์นะครับนี่ครับเสื้อสีฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสกลวันหลงชินนะคะ เป็นเครือข่ายของสวน ดาวเรือง
คุณสกลวรรณนะครับผมยินดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่แดงกุลนาถนะคะ เป็นประธานวิสาหกิจอำเภอเขมราฐ
ยอดเยี่ยมเลย
ทุกอย่างเราจะมารวมตัวที่นี่ พอมาเห็นอาจารย์สังคม present งานให้เรา เราก็มองเห็นว่าต่อไปนี้ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งขายโอท็อปจุดขาย งานดอกไม้ เมืองหนาวเราก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับแม่แดงประธานวิสาหกิจนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะปิยรัตน์บัวพันธ์นะคะ เป็นเครือข่ายโคกหนองนา แล้วก็เป็นเครือข่ายในเรื่องของการทำวิสาหกิจชุมชนค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมนี่คือการรวมตัวกันนะครับ ผมขอซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราเคยออกคลิปครั้งที่แล้วนะครับคุณนรินทร์ เหตุผล และการลงมือทำในครั้งนี้
ง่ายๆนะครับเหตุผลที่คุยไปรอบที่ผ่านมานะครับว่าเหตุผลที่ผมตัดสินใจทำ
ครับ
ดาวเรืองครั้งนี้ก็คือ1ใช้เวลาสั้นครับ2ตลาดแน่นอนครับ
ครับ
3ลงทุนน้อยครับ
มี3อย่างนี้เอง คือตอนนั้นนะครับอาจารย์สังคมต้องขออธิบายกับท่านผู้ชมนิดนึง คุณนรินทร์ยังไม่ได้รู้จักอาจารย์สังคมแต่รู้จัก อาจารย์สตีฟ ซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ SME 4 จังหวัด ในอีสานตอนล่าง2นะครับ คุณสตีฟก็เลยได้แนะนำให้รู้จักอาจารย์ เนื่องจากคุณนรินทร์ตั้งโจทย์ไว้ว่า ปลูกอะไรก็ได้ที่ได้ตังค์ง่ายๆ ได้เร็วๆออกผลเร็ว ครับก็เลยไปพบกับอาจารย์สังคม วันนี้แม่แดงครับแม่แดงมาชื่นชมสวนแล้ว7 วันแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าภูมิใจกับน้องชายกับคุณนรินทร์นะคะ
ครับผม ครับผม
ที่ผลผลิตออกมารู้สึกวันนี้สดชื่นไปหมด คือดาวเรืองได้ตั้งต้น เหมือนว่ามันยืนต้นได้แล้ว7 วันนะคะ
ครับผมขนาดยังไม่เห็นดอกนะเนี่ย <laughs> ถ้าเห็นดอกนี่โอ้โห
ขนาดยังไม่เห็น
<laughs> ยินดียินดีนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับแล้วก็วิสาหกิจในเขมราฐนี้ทำอะไรกันบ้างครับผม
วิสาหกิจเขมราฐเน้นๆของแม่แดงทำท่องเที่ยว มีบ้านพักโฮมสเตย์
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวจะมาจากหลายจุดมาก เพราะว่าบ้านเราเป็นถนนคนเดินที่มีชื่อ
เสาร์อาทิตย์หรือวันเสาร์
วันเสาร์วันเดียวค่ะ
โรงแรมเต็มเพียบเลย
เต็มเพียบเลย
ครับ
แล้วก็จะมาเป็นกลุ่ม แม่แดงสามารถที่ถ้าน้องเขามีตรงนี้
ครับ
จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เขามาดูงานและจะได้ประทับใจกลับไปค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ในส่วนของแม่แดงเองก็มาเล็งเห็นว่าจะเอาของโอท็อป
ครับ
เข้ามาตั้งตรงนี้ได้แล้วประมาณนั้น
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
<laughs>
คุณนรินทร์ครับ
ยินดีครับ
ความรู้สึก เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ว่าพอเริ่มปลูกกับอาจารย์เริ่มเข้าโครงการเนี่ยเห็นหน้าอาจารย์บ่อยมากไหมครับ <laughs> ดีใจไหม
อันดับแรกนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับ
ครับ
อาจารย์เซอร์ไพรส์ผมมากเลยครับ เพราะปกติทำอะไรเนี่ย เราทำเนี่ยเหมือนเราปล่อย โด
อ่า
นให้เราลองผิดลองถูก
อ่า
ซึ่งดาวเรืองเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ อาจารย์ตั้งแต่วันแรก ที่จะให้ผมปลูก ผมปลูกแล้วการติดตามผล การให้ข้อมูลข่าวสาร
ตั้งแต่ไถดินเลย
ผม happy มาก
ครับ
ผมพอใจมากผมแล้วก็ มันสร้างความเชื่อมั่นว่าโอเคละ
ครับผม
เรา
มาค่ะ
ต้องดันให้มัน
อย่างวันนี้ก็เซอร์ไพรส์อีก
เซอร์ไพรส์ครับก็นึกว่าอาจาร
ปลูกได้แค่ 7 วันอาจารย์มาแล้ว
ย์จะไม่ว่างนะนึกว่าอาจารย์ติดภารกิจไปที่อื่นแล้ว ผมก็ยังรอดูไลน์อยู่ ผมอุตส่าห์แบบซุ่มไว้ไม่ส่งไลน์ให้ดูว่า
ครับผม
โอเคผมทำถึงประมาณไหน
แต่ในที่สุดอาจารย์มาเซอร์ไพรส์คุณอีก
อาจารย์มาเซอร์ไพรส์พอดีเลยวันนี้โอเค
<laughs> จอดรถหน้าสวนเลย
โอเคครับประทับใจมากครับ
ครับนี่คือสิ่งที่ทางโครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับได้มอบให้กับทางคุณนรินทร์ซึ่งจะเป็นโมเดลของอำเภอเขมราฐนะครับและก็ขอให้ทางพวกเราเครือข่ายวิสาหกิจได้สบายใจว่า ใครก็ตามที่ต้องการปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ เรามีตลาดรองรับตลอดปี ตัดทุก4 วันนะครับ ข้อสำคัญก็คือว่าเราลงมือทำจริงหรือไม่และในส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่มาตรฐานอาจารย์สังคมเองก็ ต้องขอขอบคุณคุณนรินทร์อย่างมากเพราะว่าเท่าที่ตรวจดูแปลงนะฮะ แล้วก็เท่าที่ดูภายในภายนอกทั้งหมดนี้เป็นแปลงที่มาตรฐานนะครับ มาตรฐานมากและอีกอย่างหนึ่งก็ติดถนนใหญ่4เลนเลยนะครับ เอาละครับอยากจะให้ทางคณะของท่านนี้ได้เชิญชวนคนมาเที่ยวเขมราฐท่านใดก็ได้ที่เป็นตัวแทนเชิญครับ
ค่ะแม่แดงกุลนาถประธานวิสาหกิจนะอำเภอเขมราฐนะคะ เราทำกลุ่มท่องเที่ยวอยู่ อยากเชิญชวนท่านมาเที่ยว
ครับ
เมืองเขมราฐธานีเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็ทำเขมราฐธานีมา10 ปีนี้ แขกก็ยังไม่ตก
ครับ
รู้สึกว่าหนาขึ้นทุกวันเลย เพราะเขมราฐมีอะไรดีๆ ที่คุณคิดไม่ถึง ทุกวันนี้เราอยู่ได้อย่างมั่นคงและก็โกอินเตอร์แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดของเรานะครับ นี่คือการปลูกได้7วันนะครับ พอได้7วันเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ตรวจดูนะครับ การให้น้ำสมบูรณ์แบบนะครับ และก็การใส่ปุ๋ยทางน้ำนะครับ ต่อไปก็คงจะ10วันก็น่าจะเป็นการขึ้นร่องยกร่องนะครับ 0944689895 อาจารย์สังคมสายทองนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ที่จะปลูกดาวเรืองเพื่อการค้านะครับ ยินดีต้อนรับโทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ เรามีตลาดรองรับ เรามีพี่เลี้ยง และเรามีต้นกล้าพันธุ์ดีนะครับ 0944689895 อาจารย์สังคมสายทองยินดีต้อนรับครับท่านขอบคุณครับ สวัสดีครับ